เริ่มเล่าเลยนะคะ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ปอบยายสา เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของฉันเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นฉันยังเป็นเด็กอยู่เลย ฉันจำเรื่องราวได้อย่างดี เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานเท่าไหร่นัก หมู่บ้านของฉันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ในป่าในเขา อยู่ห่างจากอำเภอและจังหวัดเป็นอย่างมาก เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบดีมาก ไม่ค่อยได้ยินเสียงรถลาสัญจรผ่านไปผ่านมาเท่าไหร่นัก คนในหมู่บ้านก็พากันเข้านอนแต่หัวค่ำ กลางคืนจะได้ยินแต่เสียงสัตว์ป่า เสียงแมลง เสียงหมาหอน เสียงไก่ เสียงกา บรรยากาศมันก็น่าขนหัวลุกอยู่เหมือนกันนะ มันจึงทำให้ฉันยังเป็นคนขี้กลัวผีอยู่เหมือนเดิม จนถึงทุกวันนี้ เพราะเรื่องที่ฉันเล่า มันทำให้ฉันขนพองสยองเกล้าทุกครั้งที่ฉันนึกถึง เริ่มแรกเดิมที หมู่บ้านของฉันก็ปกติดีนะ แต่พอมาช่วงหลังๆนี่แหละ หลังจาก6 ทุ่มเป็นต้นไป มักจะมีเสียงหมาหอนหมาเห่าระงมแบบรัวๆเลย มันทำให้ฉันนอนไม่ค่อยหลับ เป็นอยู่อย่างนี้หลายคืนมากเลย ฉันก็สงสัยว่าอาจจะมีขโมยขโจรหรือเปล่านะในหมู่บ้านเราเนี่ย พอเช้าขึ้นมา ก็ได้ยินข่าวว่าไก่ของคนในหมู่บ้านหายไป ข่าวเรื่องไก่หายเริ่มหนาหูขึ้นทุกวันทุกวัน ชาวบ้านทนไม่ไหว ก็เลยไปบอกให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศหาโจรที่มาขโมยไก่ตอนกลางคืน ผู้ใหญ่บ้านบ้านของฉันก็ตื่นเช้าเสียด้วย ตื่นมาตั้งแต่ตี 4 ตี 5เป่าประกาศว่าให้ทุกคนเฝ้าระวังคอกไก่คอกวัวคอกควายของตัวเองให้ดีนะ เปิดไฟให้สว่างไว้แล้วก็เฝ้ายาม อย่าให้ใครมาลักขโมย ถ้าเจอขโมยให้รีบแจ้งทันที จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ถ้าใครรู้ว่าตัวเองขโมยก็ให้หยุดซะ หลังจากที่ได้ยินผู้ใหญ่บ้านประกาศอย่างนั้นแล้ว คืนนี้ฉันก็เข้านอนตามปกติ คอยดูว่าจะมีเสียงอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้านของฉันอีกอยู่หรือเปล่า ฉันคิดว่าถ้าเป็นโจรมันก็คงจะไม่กล้าที่จะมาขโมยแน่เลยคืนนี้ มันอาจจะหยุด แต่เปล่าเลย พอหลัง6 ทุ่ม ก็ได้ยินเสียงหมาหอนหมาเห่าเช่นเคย เหมือนทุกวัน แบบร้องระงมเห่าหอน ระงมไปทั่วหมู่บ้านเลยแหละ แต่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ประกาศไปแล้ว คนในหมู่บ้านก็คงจะเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ ส่วนฉันไม่เฝ้าระวังอะไรเลย ได้แต่เอาผ้าห่มมาคลุมหัวนอน เพราะกลัวว่ามันจะไม่ใช่โจร เช้าวันรุ่งขึ้น ไก่ของชาวบ้านก็ยังหายอยู่ ชาวบ้านคนหนึ่งมาเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง แกเล่าอย่างลนลานว่า เมื่อคืนนี้ ผมนอนเฝ้าอยู่คอกไก่ ผมได้ยินเสียงไก่ของผมดังมากเลย ผมก็เลยเข้าไปดูในคอกไก่ ผมเห็นยายแก่ที่ไหนไม่รู้กำลังนั่งกินไก่ของผมอยู่ ผมก็เลยรีบไล่มันไปเลย ผมยังขนลุกไม่หายเลย มันน่ากลัวมาก ผู้ใหญ่บ้านเลยถามต่อไปว่า คุณเห็นหน้ามันไหม รู้ไหมว่ามันเป็นใคร ใช่คนในหมู่บ้านเราหรือเปล่า ชายที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยบอกว่า ไม่เห็นหน้าครับ มันเอาผมยาวของมันปกหน้ามันไว้ พอผมเข้าไปในคอกไก่มันก็วิ่งหนีออกไปอย่างเร็วแล้วครับ ผมไม่ได้ตามไปเลย ไม่รู้เป็นใคร เรื่องยายปอบผมยาวก็เลยแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านเลย ทุกคนต่างหวาดผวากันไปหมด กลัวว่ามันจะมากินไก่หรือมากินคนในหมู่บ้าน ไม่รู้ว่าใครจะเป็นรายต่อไป ชาวบ้านก็เริ่มกลัวขึ้นทุกวันทุกวัน ไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่กล้าที่จะออกมาเฝ้ายาม พากันนอนแต่หัวค่ำยิ่งกว่าเดิม แต่เสียงหมาเห่าหอนนั้น มันเริ่มจะไม่ระงมทั่วหมู่บ้านแล้ว มันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกวัน คนในละแวกบ้านของฉัน ก็พากันบอกว่าไก่ของฉันน่ะเริ่มหายถี่ขึ้นหนักขึ้นทุกวันเลย จนหมดคอกแล้ว บ้านของฉันคือหมู่ที่6ซึ่งหมู่นี้ไก่จะหายบ่อยมาก ถี่มาก แถวบ้านฉันเอง มันเริ่มใกล้เข้ามาใกล้หมู่บ้านของฉันเข้ามาคือหมู่ที่6ซึ่งยายผีปอบก็ได้ปรากฏตัวให้คนได้เห็นกันหลายคน ตอนที่มันไปแอบกินไก่ของชาวบ้าน มีแต่คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นผีปอบ ผมยาวปกหน้า ผมยาวมากๆ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นปอบกันแน่ มีอยู่คืนหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงไก่ของคนข้างบ้านชัดเจนมาก เหมือนมันกำลังเจ็บปวดทรมานอะไรสักอย่าง ฉันได้ยินเสียงแบบนี้มาหลายวันแล้ว อยู่ข้างๆบ้านฉันนี่แหละ วันนี้ขอรวบรวมความกล้าไปดูซะหน่อยแล้วเถอะ มันคือเสียงไก่ หรือเสียงอะไรกันแน่ มันเป็นอะไรของมัน ฉันเลยเดินลงจากบ้าน ไปดูที่คอกไก่ แอบย่องเดินไปดู โอ้ แม่เจ้า ฉันเจอยายปอบผมยาวตัวเป็นๆ นั่งอยู่ข้างคอกไก่ ข้างโอ่งแดงใหญ่ กำลังกินไก่ สวยซวบๆอย่างอร่อยเลยแหละ พอเห็นดังนั้นแล้ว ฉันไม่อยู่นิ่ง ฉันวิ่งเลยค่ะ วิ่งขึ้นบ้าน คุมโปงเลยค่ะ ซึ่งหมู่ที่6ก็เป็นหมู่เล็กๆ ฉันพอจะเดาออกแล้วล่ะ ว่าทำไมผีปอบมากินไก่อยู่ข้างบ้านฉันทุกคืน ฉันได้ยินเสียงทุกคืนเลย ถ้าฉันไม่กล้าลุกขึ้นมาดู ฉันก็ไม่มีวันรู้ ไม่มีวันเห็นกับตาตัวเองแน่นอน ช่วงนี้คนเริ่มรู้จัก เห็นหน้าเห็นตาของปอบแล้ว มันกลัวคนจับได้ มันกลัวคนรู้ว่ามันเป็นปอบ มันก็เลยไม่ไปหากินอยู่ไกล กินอยู่ละแวกบ้านและอยู่ในบ้านของตัวเอง อยู่ที่คอกไก่ตัวเอง อยู่ข้างบ้านฉัน ติดกับบ้านฉันเลย โชคดีที่ฉันไม่ได้เลี้ยงไก่ ถ้างั้นจะเห็นใกล้กว่านี้แน่เลย หุย เสียว ยายข้างบ้านฉัน ชื่อยายสา แกเลี้ยงไก่ แล้วก็เลี้ยงวัวด้วย แกผมยาวมากๆ ซึ่งนั่นแหละทำให้ฉันคิดว่าแกต้องเป็นปอบตัวนั้นแหละ ชัวร์เลย แต่แกจะมัดผมไว้ตลอดในเวลากลางวัน ยายสาแกมีรูปร่างผอมบาง ผมยาว แกอยู่กับหลานแก ชื่อก้อย ตอนเช้าตรู่ทุกเช้า ยายสาจะออกไปเลี้ยงวัวกับหลาน พอตะวันตกดินแกก็กลับบ้าน ต่อมาวันหนึ่ง ฉันกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ที่บ้าน ฉันได้กลิ่นเหม็นเน่า เหมือนซากสัตว์เน่า ฉันจึงเดินดูรอบๆบริเวณบ้าน เดินสำรวจดู ในบ้านของฉันก็ไม่มีกลิ่นอะไรผิดปกติเลย พอฉันเดินไปบริเวณหลังบ้านเท่านั้นแหละ กลิ่นก็เริ่มเหม็นเน่าขึ้นเรื่อยๆ ฉันเดินไปที่รั้ว ฉันเห็นซากไก่หนึ่งตัวอยู่บริเวณรั้วของบ้านยายสา แต่มันเป็นซากไก่ที่กำลังตายใหม่ๆอยู่เลย ไม่น่าจะมีกลิ่นเหม็นเน่าขนาดนี้ ด้วยความสงสัย ฉันก็เลยมุดเข้าไปในรั้วในบ้านยายสา พอเข้าไปในรั้วฝั่งบ้านยายสาเท่านั้นแหละ กลิ่นเหม็นเน่ายิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น เหม็นมากๆเลย หลังบ้านยายสานั้น มีกอไผ่อยู่หลายกอ ฉันต้องค้นหาดูให้ได้ว่ากลิ่นเหม็นเน่าซากสัตว์นั้นมันมาจากที่ไหนกันแน่ ซึ่งซากไก่ตัวที่ฉันเห็นเมื่อกี้นี้ ยังใหม่อยู่ ยังไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นเลย สภาพไก่ยังสมบูรณ์ แต่ว่าในตัวไก่ไม่มีตับไตไส้พุงเหลืออยู่เลย ฉันได้แต่คิดว่าไก่ตัวนี้คงเป็นซากที่ปอบยายสากินตับไตไส้พุงไปหมดแล้วแน่ๆเลย ยิ่งคิดก็ยิ่งกลัว ยิ่งกลัวก็ยิ่งขนหัวลุก แต่ด้วยความสงสัยความอยากรู้ของฉัน ฉันจึงเดินดูต่อไป ค่อยๆเดินสำรวจดูกอไผ่ทีละกอทีละกอ กลิ่นก็ยิ่งรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น พอมาถึงกอไผ่กอสุดท้าย ฉันแทบจะทนไม่ไหว อ้วกเกือบพุ่ง ฉันได้เหลือบมองเข้าไปกลางกอไผ่ ใช้มือทั้งสองข้างปิดจมูกไว้อย่างแน่นหนา แต่มันก็ยังมีกลิ่นเหม็นเข้ามาในจมูกฉันเต็มๆ ภาพต่อหน้าที่ฉันเห็นนั้น ในกอไผ่กอนั้น มีซากไก่ทับถมกันเต็มไปหมดเลย ทั้งหัวไก่ตัวไก่ ปีกไก่ขนไก่ ทับถมกันนับร้อยตัว น่าสยดสยอง น่าสะอิดสะเอียนอย่างมาก นั่นมันยิ่งทำให้ฉันมั่นใจยิ่งขึ้นไปอีก ว่าคนที่เป็นปอบนั้น ไม่ใช่คนที่อยู่ที่อื่นที่ไกล คือยายสาที่อยู่ข้างบ้านของฉันนี่เอง ฉันตัวสั่นและใจสั่นเป็นอย่างมาก มันน่ากลัวมากๆ ซึ่งบ้านของเราอยู่ติดกับบ้านของยายปอบ แต่ฉันก็ไม่กล้าไปเล่าให้ใครฟัง ต่อมาในเช้าวันหนึ่ง ยายสาแกก็ได้ออกไปเลี้ยงวัวตามปกติ แต่วันนี้หลานของแกไม่ได้ไปด้วย ฉันจึงเดินเข้าไปถามหลานแกว่า ก้อย วันนี้ไม่สบายเหรอ ทำไมไม่ไปเลี้ยงวัวช่วยยาย ก้อยบอกว่าไม่ค่อยสบายเลย นอนไม่ค่อยหลับมาหลายวันแล้ว ฉันจึงบอกว่า มีเรื่องอะไรบอกพี่ได้นะ ถ้าพี่ช่วยได้พี่ก็จะช่วย แล้ววันนี้กินข้าวกับอะไรล่ะ ก้อยตอบว่า วันนี้หนูยังไม่ได้กินข้าวเลย หนูตื่นสาย ยายก็ไปเลี้ยงวัวก่อนแล้ว ก้อยเล่าต่อไปว่า ทุกๆเช้าที่หนูตื่นขึ้นมา ยายจะให้ไปเอาไก่ที่หลังบ้านมาย่างกิน แต่ยายจะบอกว่าให้ย่างแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งเดียวไม่ต้องย่าง แล้วยายอ่ะ แกก็จะกินไก่ดิบๆอย่างนั้นเลยทุกวันเลย ตอนกลางคืนดึกๆแกก็ไม่นอน แกจะเดินลงไปข้างล่าง ไม่รู้ไปทำอะไร พอตื่นมาตอนเช้า หนูก็เห็นเลือดเต็มมือเต็มปากของยายไปหมดเลย ยิ่งหลานแกเล่าแบบนี้ ฉันยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ เด็กเท่านี้คงจะไม่โกหกเป็นแน่ ยิ่งหลานแกเล่าเท่าไหร่ มันยิ่งชัดเจนขึ้นทุกทีทุกที ว่ายายคนนี้แหละที่เป็นปอบ เรื่องปอบยายสายังไม่จบเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะมาเล่าต่อให้ฟัง สวัสดีค่ะ